ลังนยาจทา สันติทาตถาปราสคาตาติกาเทเสตุธัมมังอนุกัมปิมัง ปะชัง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้น ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง กุศลธรรมา ธรรมทั้งหลายที่เป็นกุศล อกุศลธรรมา ธรรมทั้งหลายที่เป็นอกุศล อัพยากตาธรรมา ธรรมทั้งหลายที่เป็นอัพยากฤต กาตเมธรรมากุศลา ธรรมเราใดเป็นกุศล ยาสมิงสมัยเย ในสมัยใด กามาวจรังกุศลจิตตังอุปานังโหติ กามาวจรกุศลจิตที่รวมด้วยโสมนัส โสมนัสสหคตังญาณสัพพยุตา ประกอบด้วยญาณเกิดขึ้นปรารภอารมณ์ใดใด รูปารมณาวา อารมณ์ทางรูปก็ดี สัทธารมณาวา อารมณ์ทางเสียงก็ดี คันธารมณาวา อารมณ์ทางกลิ่นก็ดี รสารมณาวา อารมณ์ทางรสก็ดี โผฏฐัพพารมณาวา อารมณ์สัมผัสทางกายก็ดี ธรรมารมณาวา อารมณ์นึกคิดทางใจก็ดี ยังวาปนาราปตาสมิงสมัยเยปัสโสโหติอวิเคโกโหติ ในสมัยนั้น ผัสสะและความไม่ฟุ้งซ่านย่อมมี เยวาปนาตัสมิงสมัยเย อีกอย่างหนึ่งในสมัย ธรรมเราใด อัญเยปิอาติปฏิจจสมุปปนนา รูปิโนธัมมา แม้หรือมีอยู่เป็นทางที่ไม่มีรูป อาศัยกันและการเกิดขึ้น อิเมธัมมากุศลา ธรรมเหล่านี้เป็นกุศล ปัญจขันธา ขันธ์ห้าคือรูปขันโท รูปขันธ์เวทนาขันโท เวทนาขันธ์สัญญาขันโท สัญญาขันธ์สังขารขันโท สังขารขันธ์วิญญาณขันโท วิญญาณขันธ์ตาตกาตโมรูปขันโท บรรดาขันธ์ทั้งหมดรูปขันธ์เป็นอย่างไร ยังกินจิรูปะ รูปอย่างใดอย่างหนึ่ง อดีตานาคตปัจจุบันนา ที่เป็นอดีตอนาคตและปัจจุบัน อาชาตังวาปหิตาวา ภายในก็ตามภายนอกก็ตาม โอราลิกังวาสุขุมังวา หยาบก็ตามละเอียดก็ตาม หีนังวาปณิตังวา เร็วก็ตามประณีตก็ตาม ยังทุเรวาสหติเกวา อยู่ไกลก็ตามอยู่ใกล้ก็ตาม ตาเทกาชังอภิสาโยอิตาวาอภิสาคิปิตาวา ย้อนกล่าวรวมกัน อายังวุจติรูปะคะโท เรียกว่ารูปขันธ์ สังฆโหอสังฆโห การสงเคราะห์การไม่สงเคราะห์ สังฆหิเตนะอสังฆหิตา สิ่งที่ไม่สงเคราะห์เข้ากับสิ่งที่สงเคราะห์แล้วอสังฆหิเตนะสังฆหิตา สิ่งที่สงเคราะห์เข้ากับสิ่งที่สงเคราะห์ไม่ได้สังฆหิเตนะสังฆหิตา สิ่งที่สงเคราะห์เข้ากับสิ่งที่สงเคราะห์ได้อาสังฆหิเตนะอสังฆหิตา สิ่งที่ไม่สงเคราะห์เข้ากับสิ่งที่สงเคราะห์ไม่ได้สัมปโยโควิปโย โก การอยู่ด้วยกันการพลัดพรากกัน สัมปยุตเตนะวิปยุตตา การพลัดพรากจากสิ่งอันเป็นที่รักวิปยุตเตนะสัมปยุตตา การประสบกับสิ่งอันไม่เป็นที่รักอาสังขหิตา จะเป็นสิ่งที่ทรงเคราะห์ไม่ได้ ชาปัญญาติโย บัญญัติหกคือขันธบัญญัติ ขันธบัญญัติอายตนะบัญญัติ อายตนะบัญญัติธาตุบัญญัติ ธาตุบัญญัติสัจจบัญญัติ สัจจบัญญัติอินทริยบัญญัติ อินทรีย์บัญญัติปุคคลาบัญญัติ บุคคลบัญญัติหิตาวตาปุคคลานาปุคคลาบัญญัติ บุคคลบัญญัติของบุคคลมีเท่าไร สามายาวิมุตโตอสมายาวิมุตโต ผู้พ้นในการบางคราวผู้พ้นอย่างเด็ดขาดกุปธรรมโมอกุปธรรมโม ผู้มีธรรมที่กำเริบได้ผู้มีธรรมที่กำเริบไม่ได้ปริหารธรรมโมอปริหารธรรมโม ผู้มีธรรมที่เสื่อมได้ผู้มีธรรมที่เสื่อมไม่ได้เจตนาภโคอนุราคณาภโค ผู้มีธรรมที่ควรแก่เจตนา ผู้มีธรรมที่ควรแก่การรักษา ปุถุชโนโคตรภู ผู้เป็นปุถุชนผู้ครองโคตร พายุปรโตพายุปรโต ผู้ราชั่วเพราะกลัวผู้ราชั่วไม่ใช่เพราะกลัว พระภาคมโน พระภาคมโน ผู้ไม่ถึงสิ่งที่กลัวผู้ถึงสิ่งที่ไม่กลัว นิยโตอนิยโต ผู้เที่ยงผู้ไม่เที่ยงปฏิปันนโกภเรติโต ผู้ปฏิบัติผู้ตาอยู่ในพจน์ อาระหะ อะระหะตายปฏิปันโน ผู้เป็นพระ อรหันต์ผู้ปฏิบัติเพื่อเป็นพระอรหันต์ ปุคโรอุปราปติ เราค้นหาบุคคลไม่ได้โดยปรมาถสาชิกาธาปรามาเทนาที คือความหมายอันแท้จริง อามันตายโยสาชิกาโทปรมาโท ค้นหาบุคคลนั้นไม่ได้โดยปรมาถตาโตโสปุคโรอุปราปติ คือความหมายอันแท้จริงอันใดมีอยู่ สาชิกาธาปรมาเทนาติ เราค้นหาบุคคลนั้นไม่ได้โดยปรมาถ นาเหวังวาตเพอาชานาอินิกา ท่านไม่ควรกล่าวอย่างนั้นท่านจงรู้นิกาเถิดถ้าท่านค้นหาบุคคลได้โดยปรมาถ หาจิบุคโรอุปราปติสาจิกาตปรมาเทนะเตนะวะตะเรวะตะเพ โดยความหมายอันแท้จริงแล้ว ท่านควรกล่าวด้วยเหตุนั้นว่าปรมาถ คือความหมายแท้จริงอันใดมีอยู่ เราค้นหาบุคคลนั้นไม่ได้โดยปรมาถ โยสาชิกาโทปรมาโทตโตโสปุคโรอุปราปติ คำตอบของท่านที่ว่าปรมาถ คือความหมายแท้จริงอันใดมีอยู่ สัจจิกาธาปรมาเทนาติมิชา เราค้นหาบุคคลนั้นไม่ได้โดยปรมาถ อาณาถึงผิด เยเกจิกุสลธรรมา ธรรมบางเล่าเป็นกุศลสัพเพเตกุศลมูลา ธรรมเรานั้นทั้งหมดมีกุศลเป็นมูล เยวาปนากุศลมูลาอีกอย่างหนึ่งธรรมเราใดมีกุศลเป็นมูลสัพเพเตธัมมากุศลา ธรรมเรานาทั้งหมดก็เป็นกุศล เยเกจิกุศลธรรมา ธรรมเราเป็นกุศล สัพเพเตกุศลมูเลนะเอกมูลา ธรรมเรานา ทั้งหมดเป็นอันเดียวกับธรรมที่มีกุศลเป็นมูล เยวาปนากุศลมูเลนะเอกมูลา อีกอย่างหนึ่งธรรมเราใดมีมูลอันเดียวกับธรรมที่เป็นกุศล สัพเพเตธัมมากุศลา ธรรมเรานั้นทั้งหมดเป็นกุศล เหตุปัจจโย ธรรมที่มีเหตุเป็นปัจจัยอารัมมณปัจจโย ธรรมที่มีอารมณ์เป็นปัจจัยอาธิปติปัจจโย ธรรมที่มีอธิบดีเป็นปัจจัย อานันตรปัจจโย ธรรมที่มีปัจจัยไม่มีอะไรกั้นในระหว่าง สมนันตรปัจจโย ธรรมที่มีปัจจัยมีที่สุดเสมอกัน สหชาตปัจจโย ธรรมที่เกิดพร้อมกับปัจจัยอัญญมัญญปัจจโย ธรรมที่เป็นปัจจัยของกันและกัน นิสยปัจจโย ธรรมที่มีนิสัยเป็นปัจจัย อุปนิสัยปัจจโย ธรรมที่มีอุปนิสัยเป็นปัจจัย ปุเรชาตปัจจโย ธรรมที่มีการเกิดก่อนเป็นปัจจัย ปัจฉาชาตปัจจโย ธรรมที่มีการเกิดภายหลังเป็นปัจจัยอาเสวนาปัจจโย ธรรมที่มีการเสพเป็นปัจจัยกัมมปัจจโย ธรรมที่มีกรรมเป็นปัจจัยวิปากปัจจโย ธรรมที่มีวิบากเป็นปัจจัยอาหารปัจจโย ธรรมที่มีอาหารเป็นปัจจัยอินทริยปัจจโย ธรรมที่มีอินทรีย์เป็นปัจจัยฌานปัจจโย ธรรมที่มีฌานเป็นปัจจัย มรรคปัจจโย ธรรมที่มีมรรคเป็นปัจจัยสัพพยุตตปัจจโย ธรรม ที่มีการประกอบเป็นปัจจัยวิปยุตตปัจจโย ธรรมที่ไม่มีการประกอบเป็นปัจจัย อาทิปัจจโย ธรรมที่มีปัจจัยนัตถิปัจจโย ธรรมที่ไม่มีปัจจัยวิคาตปัจจโย ธรรมที่มีการอยู่ปราศจากเป็นปัจจัยอวิคาตปัจจโย ธรรมที่มีการอยู่ไม่ปราศจากเป็นปัจจัย
สาธุ ครับพระสงฆ์เป็นพิธีธรรมได้สวดอภิธรรมจบลงไปเป็นที่เรียบร้อย สำหรับค่ำคืนวันนี้สมณศรัทธาพระอาจารย์นันภักดีนะฮะพร้อมด้วยคุณแม่รัตนาเหรียญศักดิ์พร้อมผู้ใหญ่สันปานเหลืองและญาติธรรมสาธุชนซึ่งเป็นศิษยานุศิษย์ของหลวงพ่อ